ดู แต่ป้าน้ำต้มเว้นอยู่แล้ว นู่น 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 เดี๋ยวตื้อน้ำต้มไปให้เพื่อนแล้วเนาะ โอ้ย ใจถึงหรอย ใจถึงพึ่งได้ หรอยแล้วก็ วันนี้ฝาแดงอะโต้กับบีมเนี่ย เพราะว่าฝาแดงอ่ะ มันไอ้นั่นตอนนี้มันไม่มีกล้อง โอ้ ก็คุยกันอะไรกันแล้วเนาะ อ๋อ ไม่อาย ไม่อาย ฝาแดงก็ไม่กินวันนี้
เนี่ย โต้บีเอ็มนี่ยันไม่รอดเลย ยังว่า
ยัน
เดี๋ยวกูยังว่า เอ้ย ไม่เร็ว
เอื้อย เอื้อยไม่เร็ว
ฮะ
เอื้อยไม่เร็ว
เอื้อยไม่เร็วนะ กูต้องบีเอ็มนี่ยังว่า
ไอ้เหี้ย
ตาย นี่มันกินฝาแดง ฝาแดงเด็กๆ ก็กินนะลุงนะ
ใช่ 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 เต็มหัว โอเคครับ ฮัลโหล สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมกุ้ง ดั้มซิ่งนะครับ ครับ คลิปนี้เดี๋ยวไปเลย ไอ้หมูหวาน ไอ้หมูหวาน หมูหวานดันดินเนาะ ไอ้เสี่ยกาวครับ เสี่ยกาวเป็นโจ๊กเกอร์เอง ฝีมือไม่ธรรมดาครับ เสี่ยกาว ฝีมือนัดไอ้บ่าวนี้กับรถนั้น นี่รอคนแล้ว
ไอ้เกียร์นี่ก่อน ก่อนอัดก่อน
ขึ้นก่อน อันนี้ได้ก่อนใช่ไหมนี่
เนี่ย เลย พวกนี้มาคนเดียว ได้ไก่เคียง
อ๋อ แต่มันไม่เลื่อนต่อนู่น ไอ้กาว
แต่มันเพิ่งเลื่อนอย่างเดียวนี่อันมาเลยแล้ว
นี่ตีมาไหนได้ล่ะนี่ ไหว้รอยัง
ฮะ
ตีมันไหว้รอยัง
ตีมันไหว้รอยังไง สกายหล่อเล็ก
สกายหล่อเล็กอะ ก็รถบดได้มานี่
ฮะ
ก็รถบดได้มา
บอกว่าเกียร์นี่ แต่บดอันนี้จากนั้น
อ๋อ ยังอิดยังได้เตียวเลยไหมนี่
ฮะ
ยังได้เตียวเลยไหม
ทีนี้ นี่อย่างบดอันนี้อย่างต้มอีกจันไง เบอร์นู้น เบอร์อะไรครับมัน
อ๋อ เบอร์ของกินนั่นเลยเหรอ
นี่เบอร์ที่ผมนี่
อ๋อ
นี่ก็ต้ม
ขอไล่รถด้วยนะ
เนี่ยไล่รถ ต้องบดอัดก่อน
เดินก่อนไปวินกันนะเดี๋ยว ฮะ ตัว เอาไปเอา ที่บกเดียวนะ
นี่
กันที่พวกเดียวนี่ไม่เกินไอเดียนได้มาว่าเพื่อนเดียวนึงผมมันก่อนเพื่อน เบี้ยละ17ต่อเจ้าลุงไหนกล่องเตียงแล้วเรา
เออของเต็งก่อน แต่ก็ไม่กู้แล้วจะผมต้อง ปิดยกหมด
กันไหน
โอ้รถบดมัน5 ตัน
ตักกันมาตัน ตักกันมาตัน
ปิดแต่ในดินนั้น
อ่ะ
ก็ทำได้เรื่อยนี่ ตะไคร้เวฟ
ตักกันมาตันตักได้6 ล้อตัน
ในวันก่อนปิดที่ตะไคร้ปุ้ม
ปิดนี่แก
วิ่งรอบคนอีบอ
ปิดนี่แกกับกลองอ่ะแล้วก็อีกกลองมันปิดนี่อ่ะ
กายปิดไปตักง่ายปุ้มไอ้รถบดมาปุ้มมาอยู่นี่
โอ้ อาจารย์แกกับกลองเลย
กายที่ไปกับไอ้เลย
อาจารย์แกวิทย์บักเดียวนี่
ซ้ำกันของก้อนเราวิ่งแต่ว่าตุ้มดินโม่ ก็ดินริงนะ
เออ
อีบอย ปุ้ม
นี่จันเล็กครับจันเล็กรอโบนัสก่อน ต้มจันนี้เร็ดรอโบนัสโบนัสเร็ดก็แล้วมา อีกจันเลยครับมาเลยเบอร์อันเลย จันตรง เอฟซีไม่ต้องห่วงครับไอ้ใจเรือนเต็มเลยเรา เดินวนตั้งบอดี้เลยเราน้องตึง <laughs> ไอเบี้ยยอมแล้วโต๊ะกระดับต่อไม้มู่ไอเบี้ยยอมเลยช่วยเลยเรียกว่า
ไป
ไม่กินแล้วช่วย เราปันเหลาหลบนี่แล้ววะ แต่มันหมาจนบ้างเลยไหม
เอามาเรียวกินกวด
เออ
กินจัดเดียว ไอ้เจ้าตัวนี้ได้
<coughs>
นี่อย่าได้เลยเว้ย นี่ถึงงั้นอย่างโอ้ยเลยนะ
มัน
เดี๋ยวว่ามันป่านี่
ไม่เลยก็ขอให้มันป่านี่รับไปเลย
เออเนี่ยมันไหลนี่เดี๋ยวถึงนี้ได้แล้ว หกโล
มัน
พอดีเลย6 โล
ก็ได้ได้หลายนี่ตรงนี้
ดูน้ำยาง
โอ้ นี่บทอะไรนู้นนี่บทเจออะไรอ่ะ แพลตตินัม <laughs> แพลตตินัมแพลตจริงอะไรแพลตตินัมจริง ไอ้กาวมันหลายเป็นดินนั้นไม่ต้องกลัว
เออครับ
พี่มือไอ้กาวมันกับรถ แทรกเตอร์รถเต้น <coughs> ยิงได้แทรกเตอร์แบบนี้เราไม่ต้องห่วงเลย <coughs> ไว้ใจได้เลยไอ้กาวครับมัน
เจ้าให้ก้าวไปบ้านหนู รถไฟเจ้า
นี่ไม่อย่าลืมนะกับรถไฟนี่ ผมไว้ใจสองคนนี่ ไอ้จูแล้วก็ไอ้กาว โจมันก็โอเคพี่มือนะมันเล่นมันลงในตาลูกเดียวด้วยโจน เออโจนไม่ลึง เจ๊รถติดเพิ่มลงในตาลูกเดียว
มาเดือนเมษาจู
คือข้องใจเดียวนี่ผมแต่มัน ว่าก้าวมันไม่ใหญ่มาก็ไปรถนี่
อย่างงานนะนั่น
แต่โอเคในตะมันนั้นพวกนี้ฝีมือได้กันนะ โจก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยกันกว่าดิน โจได้ดันโจได้ดัน
ไม่รู้ไปได้ดันไปไหนกันแล้ว
ดูอยู่กรุงเทพด้วยวังนี้ เจ้าคนตรงไอ้นู่นมาไปอยู่ เจียงกงที่เราไปวันก่อนนั้น
เออ
ไปเดี๋ยวอยู่เจียงกงมัน
ไปวังน้อย
ส่งคลิปมาเอง ยังไงไอ้นี่ฝีมือครับแต่มันฝีมือมากเลยมัน กวาดดินนะ ไอ้เรียกเอานี่ แต่อันแหละติดลูกจ่าจูผู้ยิ่งมากไอ้ตัวนี้
ว่า
ผู้ยิ่งมากไม่จำหน้าเลย
นี่นะเจ็คเกอร์ครับได้อย่างเก็บน้ำ
มัน ไหนนะเราอันจะเป็นบางคนนะมันป่าทีเดียวเลย
มัน
แต่อันนี้มันป่าเกี้ยดีดีเลย แต่หน้าแทรกเตอร์มันไม่ป่าไม่ทีเดียว
มัน
นี่แหละฝีมือแต่มัน
แม่งดินเลย
ใช่
มันบอกผมแล้วว่าเจ๊วันนี้มันได้มันป่าดิน
มัน ไอ้เกานี่ป่าดินมันฝีมือนะ ไอ้เรียกเกานี่ ปีที่ก็ฝีมือไม่ธรรมดาปีที่ ดินกองเดียวแกป่ารถเลยปีที่ ผมเม็ดมาแล้ว ถ้าเราก็เห็นมันเป็ดอยู่ตรงนั้นเลยกองเดียว เวียนอยู่ตรงนั้นเลย อันดินกองเดียวก็ไม่กวาดบ้านพี่บอยนี่ปีที่กวาดป่ารอบบ้านเลย ก็พี่บอย
นี่ไปไหนกันเนี่ยกูดูต้องว่า
ไม่รู้หรอก ไม่เต็มไม้เลย
ไป
ปีกกุ้ง
ตัดเบอร์ไม่เป็น
ว่าเลย ไอ้หมูเต็มอยู่แล้วอ่ะเสื้อนี้ไม่เต็มเลย ไอ้หมูเต็มอยู่แล้ว พอไปถึงเอ็นไอ้หมูนะหน้าว่าเต็ม นี่พอไปถึงไอ้น้องท่านกูว่าไม่เต็มหรอ มามันกลับมาทันทีเดียวไม่ยับ เรื่อยๆ เดินยัดได้ไหมแล้วพวกนี้ พวกนี้ขนาดวัยรุ่นเป็นไม่ต้องคนยัดได้ไหมแล้วของตน โตกว่าบางเด็กแกโตเอ็นในวันๆ โตตามกัน แต่พวกนี้ไม่ใช่มันต้องมัวได้มันนะ
ครับผมเดี๋ยว
เออ พวกนี้มันยัดได้แต่มันนั้น
ถ้ามีนะ
มัน
ผมบอกแล้วแต่มันกับผมไม่รู้จักรับผิดชอบ
พวกนี้รับผิดชอบมันนี่แต่มันขนาดวัยรุ่นนั้นนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นนั้นไม่รู้แต่ว่า
นี่ไงหยุดกดกันครับ
ผมมันความจริงไม่ได้จับ ถ้าลมมาพวกผลนั้นไม่กลัว แต่ถ้าด้านของไม่ปนวนโอเค ถ้าหลายหน้าหลายระดับปะเนียน ไม่ไก่บ้านเรา บางคนไม่ยอมรับมันทำได้ไม่ได้นะ แต่เราไม่ เราทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็บอกแล้วทำไม่ได้ ต้องยอมรับ
แต่เกียงเลย เดี๋ยวเรากันดูมันต้องเรียนกันดู
เออ เฮ้ย เจ๊ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวนี้เจ๊จริงนะ
นี่นะเกียร์ 1 เกียร์ 2 ดี ก็วันนี้เลย
เนี่ยไอ้บอกใกล้กรามเด่น ไม่รู้ใครก็เอามั้ง
เก็บนู่นทำไมเลย
ฮะ
เฮ้ย แต่ที่นู่นทำไมเลย
ที่แต่ที่ร่มอยู่ ร่มอยู่เลย
ร่มตรงกลางเลย
ไม่รู้ แต่ในนี้ก็ได้ แต่พวกมันต้องดูเปียกกันแน่นอน แต่ได้ด้านเป็นกับใกล้นี่บน สั่งไปสั่งชมพูนี่นี่ ที่มาไหนว่าเรายัง
ขึ้นเลยเหรอเนี่ย
ไอ้เก้า
มาไปนู่นเนี่ยครับ
ไอ้เก้ามาอยู่แล้วอะ
บอกว่ามาต้องมาเกียร์เลย
เออ ไอ้เก้ามาอยู่แล้วอะ
เอ็นดูของแบบที่ไอ้เก้า
ไม่จำ จำเรื่องก็ไม่อยู่ ไอ้ยักษ์จำเรื่องคน
ไม่ มันต้องตัดเส้นเล็กแล้วก็เปลี่ยนให้มันไม่เหรอ เส้นเล็กแล้วก็เปลี่ยนให้ตัวนั้นไม่
ไม่รู้ ไล่ไปเรื่อยๆ ได้ครับ ก็รอพวกนี้ เดี๋ยวมันดันปลาเบอร์มันเลยล่ะ ปลาเบอร์ปอกเลยล่ะ แต่แทรกเตอร์ถ้าคนควานไม่เป็นมันมั่งกินยาก แทรกเตอร์ถ้าคนทำไม่เป็นจริงๆ มันมั่งกินเม็ด อย่าเลือกเลย มันไม่เหมือนรถไถ ให้น้องอัจฉริยะนั่น ถอดแผ่นเปิดปะตายอันเลยก็ถอดแผ่นหลัง อัดเม็ดเลย
อัดอองใต้เลย
อองใต้
ย่อยกัน มันย่อย
มันย่อยนะเนี่ย มันอัด ไม่รู้มันอัดไหมวันนั้น ไม่รู้มันก้าวลงไปถึงไหม โอ้ หมุนต่อก่อน หมุนต่อ นี่หนูตรงกันหนู
เออ ป้า
ตัวเล็กที่พี่เจ มาเป็นเพื่อนเรา บอกให้มันเอาตัวมาผมกันนะไอ้หมู
เนี่ย เดี๋ยวเอาตัวมา เดี๋ยวผมกันเดี๋ยวนะ
ลงจากรถมาเลยก่อนเด้ นั่นแต่เดี๋ยวมันอย่าดิ้นขึ้นก็ไปนู่น โบ ตาดู
โอ้ น้อย ไปน้อย
มึงเตะเพื่อนกันมันเก่งแต่เดี๋ยว
เฮ้ย ลาวเดี๋ยว
หยุด พี่หยุด พี่หยุด
ฮะ
พี่หยุด ไหนหน้าอยู่ที่น้ำพุนู่น ที่มันกูนองก่อน คนน้องไหนหน้าลูกปีก่อน 700,000 ปล่อยเลยนี่ ไว้ได้เลย 700,000 ตัวเออเรา
ได้ไหม ไปเลย
อ๋อ ตาดินนี่ไม่รุดนี่ หนูรังเนียน
เฮ้ย
เออ เราปล่อย 65 นี่ การไหนนะต้องเบิ้ลแล้ว
เอาไปเลย ไป 65 เอาไปเลย ต้องเบิ้ล
คงกว่านี้ต้องเบิ้ล แต่นู้นมันทำเอา
ไป
ตานู้นนี่ <laughs> หยอก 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 ตัวมาแล้ว แล้วพี่ยุทธ มาตามผมเบอร์
ฮะ
มาตามผมเบอร์
มาที่บ่อเลย
มัน
ถามว่าไอ้อ้วนไปไหนเนี่ยวะ
เราได้รูปไปกู้ไปบ้างไหม
ฮะ
ได้รูปไปกู้ไหม
ไปทางด้านดิ เออ ก็มาเลย ไม่ต้องมานู่น
นั่น
อ๋อ บอกได้เลย แป๊บเดียว บอกได้คนเลย อ๋อ เอามันก็มาเลยไม่โก้เลย โอ้ เออ เออ ยังไง
เออ เออ ไอ้เก้า ผู้หญิงมา
ไอ้แก เลยรู้ว่าอีเดินจะเนี่ย
ไม่ เออ เขาว่านู่นตอนหลังนี้ มึงเวียงไหม ตอนหลังมาเวียงไหม
ของเราถึงนั้นเนี่ยขึ้นไม่ได้ เที่ยวแว่น ผมเล่นทีเลยเนี่ย ผมเดินทุ่งอะ
มันเตะตานี่ แต่มันนี่เก่งไหมนี่ของมัน
บอกไอ้มันหลบลงมานี่นะ
ต้นไม้นั่น ต้นไม้นั่น เออ เออ กลัวต้นไม้
เรามันลงตรงนู้นมันไม่เก่ง เราจะลงตรงมันนี่
เกือบไป เกือบไป ไปยินแล้วบอกมันนี่ไป เต็มก็โอ๊กเบียร์ไม่มู่เรียบร้อยเลย แต่ว่าเลี้ยงเราวันนี้ บอลลาว
อยู่ใช่ไล่บ้านเลย
เออ ไปหน้าไหม ไปหน้าไหม บอลไหม ตัดมาเลย ตัดมาเลย
เดินมั่งละ อะไรที่ว่าไปมันว่าเดินมา มันเล็กยาว
เนี่ย ถึงรูดนะ
มานี่เลย
ไม่ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวลงในบ่อ ไปเลย ต้อยไปนะ ไม่จมนี่ดินเนียน แล้วไม่ทรุด ไม่ต้องกลัว ดินเนียน ไม่จม ไม่ทรุด ยิ่งตบยิ่งแน่น ดินเนียน
เออ จริง ลั่นไปเลย
เต็มลำได้มั้ย
เต็มลำเลยอะ
แบกจริงอันนี้เหยียดผม เออ ได้เดี๋ยว พี่ตาเนื้อรถตึง
กันว่าตีวิ่งไปแบบนี้
มัน
รถจะพอเล่นกัน ขึ้นนี่คนคุยกันละ
โอเค คลิปนี้บายบาย สวัสดีครับ
ฮะ